ต้นขึ้นแล้วอย่างเป็นทางการโดยสมาคมอสังหาริมทรัพย์จังหวัดสงขลาค่ะ ขนผู้ประกอบการบ้านและก็ธุรกิจที่เกี่ยวข้องนะคะ มาเปิดงานบ้านคอนโด และวัสดุตกแต่งครั้งที่ 12 นะคะ โดยมีการตั้งเป้ายอดขายธุรกรรมบ้านอสังหาริมทรัพย์นะคะ ในครั้งนี้ไม่ต่ำกว่า 500 ล้านบาทค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะที่ลานโปรโมชั่นชั้น 1 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ ได้มีการเปิดงานนะคะของสมาคมอสังหาริมทรัพย์จังหวัดสงขลาค่ะ โดยทางด้านคุณวรัตน์ ปริสุทธิ์กุล นายกสมาคมอสังหาริมทรัพย์จังหวัดสงขลา พร้อมด้วยทางด้านผู้อำนวยการอาวุโสธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคใต้ กรรมการสมาคมอสังหาริมทรัพย์จังหวัดสงขลา รวมถึงผู้ประกอบการธุรกิจบ้าน อสังหาริมทรัพย์ ธุรกิจที่เกี่ยวข้องและแขกผู้มีเกียรติร่วมกันเปิดงานบ้านคอนโด และวัสดุตกแต่งครั้งที่ 12 ด้านนายกสมาคมอสังหาริมทรัพย์จังหวัดสงขลานะคะ กล่าวว่าหลังจากสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด-19 ที่เกิดขึ้นมาตลอดช่วง 3 ปีที่ผ่านมา พบว่าปัจจุบันภาพรวมเศรษฐกิจไทยก็เริ่มเห็นทิศทางที่ดีขึ้นตามลำดับ รวมถึงการฟื้นตัวของกลุ่มอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ก็ส่งผลทำให้ภาคอสังหาริมทรัพย์เองก็ได้รับอานิสงส์จากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจ จึงนับเป็นโอกาสหนึ่งนะคะที่จะช่วยในการผลักดันยอดขายอสังหาริมทรัพย์ และก็วัสดุตกแต่งในพื้นที่จะได้กลับมาคึกคักเหมือนเดิม สำหรับงานบ้านคอนโดและวัสดุตกแต่งครั้งที่ 12 นี้นะคะ จัดขึ้นระหว่าง 16 ถึง 19 กุมภาพันธ์ ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ ภายใต้แนวคิด Life Go On ค่ะ เพื่อตอกย้ำถึงการดำเนินชีวิตที่เปลี่ยนไปในรูปแบบใหม่ ซึ่งทุกคนต้องปรับตัวให้ทันกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น และก็ถือเป็นการตอกย้ำโอกาสนะคะของผู้ซื้อที่จะได้เป็นเจ้าของที่อยู่อาศัยในราคาสุดพิเศษ จากโปรโมชั่นนะคะที่มีการขนมากระหน่ำแข่งขันเพื่อดึงดูดความสนใจของผู้ซื้อในพื้นที่อีกด้วย ด้านนายกสมาคมอสังหาริมทรัพย์จังหวัดสงขลากล่าวเพิ่มเติมนะคะว่าปัจจุบันธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ในพื้นที่จังหวัดสงขลา มีนักลงทุนกลุ่มใหม่ๆ เข้ามาลงทุน รวมทั้งขยายพื้นที่และก็ทำเลออกไปนอกเมืองหาดใหญ่มากขึ้น ซึ่งก็สะท้อนถึงกำลังซื้อของผู้บริโภคที่ฟื้นตัวขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งการจัดงานบ้านคอนโดและวัสดุตกแต่งครั้งที่ 12 นี้นะคะ ก็มีผู้ประกอบการที่นำเอาธุรกิจนะคะอสังหาริมทรัพย์ รวมไปถึงวัสดุตกแต่งนะคะ มาร่วมกันออกบูธกว่า 50 บูธค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีการขนเอาแคมเปญนะคะสุดพิเศษมามอบให้กับลูกค้า ซึ่งได้มีการวางเป้าหมายนะคะของการจัดงานในปีนี้ค่ะว่าจะสามารถสร้างยอดธุรกรรมนะคะในการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ได้ประมาณ 500 ล้านบาท เรามีเสียงให้สัมภาษณ์ของนายกสมาคมอสังหาริมทรัพย์ที่ให้สัมภาษณ์ในวันนี้ด้วยค่ะ
ภาวะปัจจุบันของจังหวัดสงขลาเองนะครับคอนโดมิเนียมก็กลับมาร้อนแรงนะครับมีกลุ่มผู้ลงทุนเดิมนะครับที่เป็นกลุ่มลงทุนขนาดใหญ่นะครับก็เปิดโครงการใหม่ๆนะครับในจังหวัดสงขลาในพื้นที่หาดใหญ่นะครับ เพิ่มจำนวนห้องเพิ่มเข้ามาอย่างมากนะครับก็สะท้อนถึงความมั่นใจนะครับ ในสงขลาในหาดใหญ่นะครับที่จะมีกำลังซื้อฟื้นกลับขึ้นมานะครับส่วนแน่นอนว่าพระเอกเด่นก็ยังเป็นแนวราบเป็นบ้านเดี่ยวนะครับก็ยังเป็นที่นิยมของตลาดต่อเนื่องมานะครับ ก็เป็นกลุ่มที่ราคาตั้งแต่2ล้านนะครับ3ล้าน4ล้านนะครับเป็นช่วงที่ ลูกค้าให้ความสนใจ ต่อเนื่องมาหลายปีครับ แน่นอนพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปเนาะตั้งแต่ช่วง New Normal โควิดนะครับก็ทำให้ ลูกค้าเนี่ยใส่ใจเรื่องของพื้นที่ ของบ้านนะครับสิ่งแวดล้อมนะครับที่สามารถทำกิจกรรมภายในบ้านได้ นะครับรวมถึงพฤติกรรม ที่เปลี่ยนไปจากอาคารพาณิชย์นะครับ ก็มาเป็นบ้านเดี่ยวหรือทาวน์เฮาส์ที่มีบริเวณนะครับ ก็เป็น จุดที่ทำให้ลูกค้าตัดสินใจง่ายขึ้นนะครับ หลายๆท่านก็ประกอบการ ร้านค้าออนไลน์เนาะก็ไม่ได้จำเป็นต้องใช้หน้าร้านแล้วนะครับใช้น้อยลงก็ทำให้กลุ่มที่ มีบ้านเดี่ยว ที่ขยายออกไปนอกตัวเมืองหาดใหญ่หรือตัวเมืองสงขลาเองหรือเมืองอื่นๆเองก็เป็นเช่นเดียวกันนะครับ ก็เป็นพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปเช่นกันนะครับ แน่นอนครับด้วยโปรโมชั่นนะครับการรวมเอาผู้ประกอบการหลายๆทำเลนะครับเข้ามาในงานเดียว นะครับ แล้วก็ทางสมาคมเองนะครับก็จัดโปรโมชั่นให้กับผู้ที่จองในงานนะครับได้มีแรงจูงใจนะครับก็ทำให้การตัดสินใจง่ายขึ้นอีกทั้งก็มีสถาบันทางการเงินนะครับธนาคารธอส.ธนาคารออมสิน นะครับได้ให้การสนับสนุนมาร่วมงานก็ทำให้งานเนี่ย ครบจบที่เดียวนะครับ แล้วก็ยังมีกลุ่มอื่นๆนอกเหนือจาก โครงการบ้านโครงการคอนโดสถาบันการเงินแล้วก็ยังมีกลุ่ม เกี่ยวเนื่องนะครับ งานเทคโนโลยีเกี่ยวกับบ้านโซลาร์เซลล์ smart home รวมถึงวัสดุตกแต่งต่างๆนะครับก็มาร่วมกันอย่างคับคั่งครับ คาดว่าในงานนี้ครับ จะได้เม็ดเงินสะพัดในงานนะครับ ไม่น้อยกว่า500 ล้านบาทนะครับทั้งกลุ่มที่ ซื้อเป็นอสังหาริมทรัพย์นะครับงานตกแต่งวัสดุต่างๆแล้วก็รวมถึงยอดที่มายื่น กับสถาบันการเงินในงานด้วย
ด้านนายธนวัฒน์ พูนศิลป์นะคะนายกกิตติมศักดิ์สมาคมอสังหาริมทรัพย์จังหวัดสงขลานะคะก็ได้กล่าวถึงเรื่องของราคาบ้านในพื้นที่จังหวัดสงขลาปีนี้ค่ะบอกว่าปี 2566 ถือว่าเป็นปีทองนะคะของผู้บริโภคหรือว่าคนที่อยากจะมีบ้าน สืบเนื่องมาจากว่าราคาบ้านในพื้นที่จังหวัดสงขลาจากการที่ได้มีการพูดคุยกับกลุ่มผู้ประกอบการ และก็สมาชิกนะคะในสมาคมอสังหาริมทรัพย์ของจังหวัดสงขลาค่ะ ระบุว่าปีนี้ราคาบ้านนะคะยังไม่มีการปรับขึ้น แม้ว่าราคาต้นทุนนะคะของบ้านเนี่ยที่มีการก่อสร้างจะทยอยพาเหรดกันปรับขึ้นราคามาตั้งแต่ในช่วงปีที่ผ่านมาแล้วก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคาที่ดิน ราคาวัสดุตกแต่ง โดยเฉพาะนะคะวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการสร้างบ้านอย่างเหล็ก ที่มีการปรับตัวขึ้นสูงมากในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา ซึ่งทางด้านของคุณธนวัฒน์เองระบุนะคะว่าทั้งหมดนี้ค่ะ ถือว่าเป็นต้นทุนค่าก่อสร้างที่มีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นประมาณ 20-30% แต่ว่าผู้ประกอบการธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่สร้างบ้านระบุค่ะว่าจะพยายามหาวิธีการในการลดต้นทุนนะคะของการก่อสร้างลงให้มากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการหาวัสดุทดแทนมาใช้นะคะเพื่อที่จะลดต้นทุนของราคา เพื่อที่จะทำให้กำไรนะคะหรือว่าส่วนต่างของการขายบ้านนะคะจะกลับมาถึงมือของประชาชนหรือว่ารวมไปถึงของผู้ที่ประกอบธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ก็ตาม ขณะที่เรื่องของแหล่งทำเลทองนะคะที่โครงการบ้านไปเปิดใหม่ เรื่องนี้ทางด้านนายกกิตติมศักดิ์ระบุค่ะว่า ปีนี้ทำเลทองที่ยังคงได้รับความนิยมสำหรับจังหวัดสงขลาค่ะ ก็ยังคงเป็นพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ไม่ว่าจะเป็นโซนพื้นที่ของอบต.ท่าข้าม เทศบาลเมืองคอหง หรือจะเป็นโซนสนามบินควนลังหาดใหญ่ค่ะนอกจากนี้ก็พบนะคะว่าปีนี้นี่พบว่าโครงการบ้านมีการขยายออกไปพื้นที่อื่นเพิ่มเติม อย่างเช่นบริเวณถนนลพบุรีราเมศทางไปตัวเมืองสงขลาค่ะ เพราะว่าปัจจุบันนี้ก็มีโครงการบ้านใหม่ๆเปิดเพิ่มขึ้น เนื่องจากว่าสาเหตุในตัวเมืองหาดใหญ่นะคะ ตอนนี้ท่านบอกว่า ไม่มีพื้นที่ว่างสำหรับการเกิดขึ้นของอสังหาริมทรัพย์แล้ว เพราะว่ามีการกว้านซื้อแล้วก็เป็นเจ้าของโครงการบ้านกันไปหมดแล้ว ฉะนั้นโครงการบ้านที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ ก็จะมีการทยอยออกไปสร้างนอกเมืองเพิ่มมากขึ้น ฉะนั้นท่านบอกว่าปีนี้ใครที่อยากจะซื้อบ้านนะคะ แนะนำเลยว่าให้ซื้อภายในปีนี้ถ้าหากว่ามีกำลังหรือว่ามีความพร้อม เพราะว่าราคาจะยังคงไม่ปรับขึ้นนะคะ แต่ว่าถ้าปีหน้านี้ท่านบอกว่าเชื่อแน่ว่าผู้ประกอบการรับสร้างบ้านหรือว่าธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ก็น่าจะแบกรับต้นทุนนะคะที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นไม่ไหว ก็น่าจะมีการประกาศปรับขึ้นราคานะคะของการขายบ้านเพิ่มขึ้นแน่นอนค่ะ